การต่อการตางของทีมเรทวจะมีชัยชนะหรือไม่เต็นโรางวัลเราโคไม่ได้ค่ะแต่หม่อมชั้นเทวินนำชัยชนะกลับมาขึ้นข้อวพระองคแล้ว มันต้องอย่างนั้นสิตรงแล้วสี่นสุทธิฐานที่เข้าไป้เนี้ยเชื่อใจเพราะฉะนั้นเจ้ากลับไปเข้าก่อนเจมิงพรุ่งนี้ต้องการสิ่งใดใกล้ของข้าจะประฟางให้กับเจ้าขอเรียกซับฝ่าบาทคือว่ากระหม่อมท่านมาขึ้นเฝ้าพระองค์เนี่ยเป็นเพราะว่ากระหม่อมท่านเนี่ยพักผ่อนมาเรียบร้อยแล้วเพื่อค่ะรีบมาขึ้นพระพระองค์เต็มที่เลยพื่อค่ะฝ่าบาทตั้งนี้ตั้งตันพระองค์ ที่ทุกคนที่จ,จะเข้ามาที่นี่ได้พระองค์คือว่ากระหม่อมท่านรนบใช้พระองค์นะมันนั่งนานแล้วก็คิดว่าเป็นคนกันเองก็ได้ไี่เล้ยค่ะกระหม่อมท่าน,น,น,ไนไม่ถื <c oughs> ไอไว้คอมมนหน่อยคือว่าก็าากระหม่อมท่านมีชัยชนะกลับมาแล้วก็อ,อยากจะทวงขอสัญญาเลยพี่เจ้าค่ะ <c oughs> ทวงสัญญาเอา้าต้องการสิ่งใดให่ขอไว้ไว้แค่ดาวได้เหลือนั้น ที่ข้าให้เจ้าไม่ได้พอไดี้เช้าฟาบาตคือว่ากระหม่อมฉันเนี่ยคืออยากจะแต่งงานแล้วนะพระเจ้าค่ะ <S <S อยากจะแต่งงานใช่โตเป็นหนุ่มแล้วนี่ก็ต้องเนฝังเป็นปาหลายปีแล้วเต็มง,งานกับใครคือว่ากระหม่อมฉันขอได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะได้กระหม่อมฉันนีอ่อยากจะขอแต่งงานกับเอ่อไปขอแต่งงานกับ แต่งกับรเราเลยไม่ใช่ไม่รักเราตบใครกันแน่กระบอกฉันขอแต่งงานกับชาหยหญิงพันธรายเดี๋ยวไม่เลาเราเวิงไฟสูงกันก็นสังอยากได้น้องสาวเราเป็นคู่แต่งงาน

เราเทวินก็ตามจองจเฝ้าเื่อมองผู้มายที่มองเราเ่ายรุงปริ้งเดียว่ันอ๋อคุณทองคันเล็กอองเนี่ยริงเขาบอกไม่มีเหล็ก่พูดที่จะชัดโอนคีล้วว่าอะไรนะต้องวาไงามเนชัดทำไมะได้ยินเป็นฝายนี่ไงมันเขียน จะถอดหรือไม่ถอดเราก็พูดเป็นเรื่อนกนแแหละที่มองลงฝ่ายรุ้งวิ่งอยากบอกรักจริงเธอจ้าใช้พี่วอนเว้าอยากเข้าวิวาพี่จะไม่มีหน้าเบื่อนายอยากกอดก็คง